โอเคนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับทีเจโตนะครับผมวันนี้ช่วงนี้เรโทรกันนิดนึงนะฮะย้อนยุคแหม background เป็นพื้นไม้เลยนะฮะนั่นก็คือโซฟาของผมนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้จะมาเล่นกับลูกเล่นของคิวทามะนะครับผมที่บอกไปว่าเฮ้ยมัน hack ได้นะครับผมแน่นอนว่าถ้าเกิดมันเป็นออกคิวทามะอย่างนี้มันก็ต้องมีคิวทามะแปลกๆใช่ไหมแต่ผมได้ไปเจอคิวทามะหนึ่งนะฮะลองฟังดูดีๆนะครับ นั่นก็คือ EX-AID kyutama นะครับ เห็นไหมฮะนี่ Kamen Rider EX-AID สีเป็นสีม่วงเลยนะครับ โอเคครับเรามาลองหันไปด้านนี้ครับตรงไปข้างหน้าเพื่อแปลงร่างกันดูนะฮะ Star Change นะครับ Star Change อ่า I'm a Kamen Rider นะครับ ก็บอกว่าฉันคือ Kamen Rider นะตอนนี้เราก็แปลงเป็น Kamen Rider กันแล้วเนี่ยเห็นไหมกระจกเห็นผมด้วยเอ้ยว่าไงสวัสดีนะฮะพัดลมหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เลยนะฟับฟับฟับนะฮะโอเค นะผมในส่วนต่อมาก็คือด้านบนนะครับ เซชาโก อ่า EX-AID Voice Level Up นะแล้วก็อันนี้ครับ เซชา Control นะฮะ เอออันนี้ก็มีเสียงแปลกๆเหมือนกันนะเออแตกต่างจากอันอื่นนะฮะแล้วโหมดสื่อสารล่ะ ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ ถ้าไม่ตายครับ โอเคแล้วก็รวมร่าง ครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการ Hack ในครั้งนี้นะขาดตกบกพร่องใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมนะสามารถติติงกันได้นะครับวันนี้ทีโตไปแล้วครับสวัสดีครับ